กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาพี่โทรมานะครับ 09475705556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่มาดูกันองค์แรกเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ครับผมมีพระบูชาขนาดตั้งหน้ารถจะพี่3 นิ้วครับสิงห์หนึ่งนะพี่นะลงรักน้ำเกี้ยง นี่ครับผมเอา700 บาทจ้ะพี่700 บาทนะครับพี่700 บาทจะชอบโทรมานะพี่นะอดดินไทยนะพี่นะ นี่ครับ700 บาทครับพี่ชอบโทรมาจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะ นี่ครับ ผมมีทวานะพี่นะนี่ทวานะครับพี่ นี่ทวาครับพี่นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ทวานะพี่นะ นี่ทวาครับพี่นี่ครับ นี่ครับผมเอา900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทนะครับพี่ชอบโทรมานะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยพี่ทวาครับพี่900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทนะครับพี่แล้วผมมีนี่ครับพี่ นี่พระเทิดขนนกนะพี่นะนี่ยุคทวานะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ชีโบนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็ตั้งอันนี้ประมาณ4 นิ้วอะพี่ 4-5 นิ้วได้ นี่ครับนี่ผมเอา 1,200 บาทครับพี่ 1,200 บาทนะพี่เก่าๆพี่นี่ยุคทวานะพี่นะนี่ครับ นี่ครับหรือว่าส่วนหนึ่งของพระนารายณ์ครับพี่ นี่ครับพี่นี่ครับยุคทวาพี่ 1,200 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,200 บาทนะครับพี่ แล้วผมมีนี่ครับพี่ช่อหลวงปู่บุญครับพี่เป็นช่อนะหลวงปู่บุญวัดกลางปังวัดกลางบางแก้วครับพี่เหรียญเจ้าสัว นี่ครับโชคลาภโภคทรัพย์ชั้นหนึ่งเลยพี่ นี่ครับพี่ผมเอา 1,200 บาทนะครับพี่ช่อนี้มี19 องค์นะช่อนี้มี19 องค์ช่อใหญ่นะจ๊ะพี่จ๋า 1,200 บาทนะจ๊ะพี่ชอบโทรมาชอบทักมาแอดไลน์มานะ จ๊ะพี่จ๋าเอามาดูพระเครื่องกันก่อนนะพี่เนาะ นี่ครับ ผมมีประคำนะพี่นะอันนี้ครับพี่อันนี้ประคำสร้อยนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ประคำสร้อยนี่ผงยานะพี่นะเป็นผงยานะพี่นะนี่ครับเป็นผงยาครับแล้วนี่มีพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยวสะพานสูงนะพี่นี่ครับก็เก่าสวยๆแบบนี้เลยพี่แล้วมีผู้ นี่ครับพี่สุดยอดครับพี่นี่ครับผมเอา900 บาทนะพี่เส้นนี้ผมแบ่งปัน900 บาทนะครับพี่นี่ครับเพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะ900 บาทสวยสดและงดงามครับสวยสมบูรณ์ 100% เขาเรียกว่าสวยแชมเปี้ยนโลกจ้ะพี่900 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า900 บาทนะครับพี่ มีกล่องหลวงปู่ทิมวรหารไร่ครับพี่นี่ครับข้างในมีพระเครื่องนี่ครับ นี่ครับกล่องนี้ผมแบ่งปันพี่นะนี่ครับ นี่ครับกล่องแบบนี้เลยพี่นี่ครับ ผมแบ่งปันพี่ผมเอา800 บาทจ้ะพี่จ๋า800 บาทจ้ะพี่800 บาทนะครับน่าใช้สุดๆเลยพี่800 บาทครับโทรมานะ 70556นะครับพี่ นี่ครับพี่ผมมีเหรียญเงินนะพี่นะนี่ครับเหรียญเงินนะครับพี่ นี่ครับเหรียญเงินฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่วัดหนังครับเหรียญเงินลงยาด้วยฉลุครับเลี่ยมเงินสุโขทัยเก่าๆแบบนี้ครับพี่นี่ครับเหรียญฉลุนะพี่สวยงามมากครับสวยงามมากครับพี่ผมเอา 2,500 บาทเป็นเหรียญเงินนะพี่นะเป็นเหรียญเงินนะจ๊ะพี่จ๋า 2,500 บาทชอบโทรมาเลยชอบโทรมานะจ๊ะ นี่ครับพี่ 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 นี่ครับ นี่ครับพี่โทษนะครับพี่นี่ครับ โทรศัพท์ก็จะดังหน่อยนะพี่เนาะ นี่ครับ นี่ครับผมเอา600 บาทปี05ครับเบ้ายังอยู่เลย600 บาท600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพิสมรแก้ววัดพวงมาลัยครับ600 บาท600 บาทจ้ะพี่นี่ครับ อันนี้เม็ดแตงนะพี่นะรุ่นแรกครับ เม็ดแตงครับพี่คำนอแตกนะพี่นะเนื้อ นี่ครับอาบาก้าชุบนิกเกิลนะพี่เนี่ย เลี่ยมเงินพี่ 1,500 บาท 1,500 บาทพี่รุ่นแรกครับพี่ ปิดตาหลวงปู่ผู้วัดนอกครับพี่600 บาท นี่ครับ600 บาทครับพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ นี่ครับพี่อันนี้ลูกประคำผงยาแน่นๆนะพี่นี่ลูกใหญ่เม็ดใหญ่ นี่ครับพี่หลวงปู่บุญพี่เม็ดใหญ่ นี่ครับ ผมเอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทครับ600 บาทนะครับพี่อันนี้ก่อน นี่ครับเหรียญทองฝาบาทเก่าๆแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อกลวยครับ600 บาท600 บาทจ้ะพี่600 บาทครับพี่ นี่ครับ พระศิวลีพี่ผงน้ำมัน องค์เล็กเนี่ยครับ หลวงพ่อกลวยครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ พระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่ นี่งาแกะครับพี่ เสือกินหาง นี่ครับงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่งาแกะนะ นี่ครับงาแกะจ้ะพี่จ๋า ครับ งาแกะหลวงพ่อเดิมครับพี่ผมเอา900 บาทพอ900ครับพี่900นี่ก็สิงห์ โคชสิงห์ครับสามขวัญหลวงพ่อเดิมครับผมก็เอา900 บาทงาแกะนะพี่900จ้ะ900จ้ะพี่จ๋า900จ้ะพี่900จ้า นี่ครับสนิมแดงพี่พระล่วงหลังลางปืน นี่ครับสวรรคโลกสุโขทัยสนิมแดงครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ชอบโทรมานะชอบโทรมานะจ๊ะ นี่เลี่ยมพระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้พี่ แบบนี้เลยครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ พระมเหสวนเนี่ยชินเงิน แบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับ พระกิ่งของตะเคียน นี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ มาใช้พี่ หล่อปั๊มหลวงพ่อปี้วัดดารันหอยครับ นี่สุโขทัย นี่ครับปี05หลวงพ่อปี้วัดดารันหอยครับพี่ 1,500ครับพี่ผมเอา 1,500 บาท นี่ครับหลวงพ่อปาน นี่เอาเก่าแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อปานจ้ะพี่ ผมเอา600 บาทจ้ะพี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับเต่า นี่ครับเต่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่มีตะกรุดฝังจ้ะ600 บาทจ้ะพี่600จ้ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่ วันละครั้งครับพี่นี่เกศทะลุซุ้มหูข้างเดียวพระเลี่ยมทองเก่ามา นี่ครับพี่วันละครั้งครับ600 บาทนะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะ นี่ครับเก่าๆสวยๆคมๆเป็นเนื้อดินนะพี่เนื้อดินวิเศษครับหลังมีจานครับหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยครับพี่ 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 นะจ๊ะ นี่ครับ ก็เก่าสวยๆพี่นี่ครับทุ่งเศรษฐี เนื้อละเอียดเนียนๆตาแบบนี้เลยพี่600 บาทจ้ะพี่ วัดปากน้ำครับพี่วัดปากน้ำเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้ครับพี่ นี่ครับ600 บาทนะพี่ วัดปากน้ำครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับ ชอบ องค์ไหนทักมาโทรมานะจ๊ะ 094-757-0556 แอดไลน์เบอร์นี้เลยจ้าสวัสดีจ้ะพี่